อย่างตอนหนึ่ง พระ โมคคัลลานะกับ พระปิณโฑภารทวาชะ ได้เดินลงจากเขาคิชฌกูฏไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ ถ้าใครไปอินเดียก็คงจะนึกออก ที่เขาคิชฌกูฏมันสูงโยม สูงพอประมาณแหละ เดินขึ้นเดินลงนี่หลายกิโลอยู่ ทีนี้ ที่ เขาคิชฌกูฏเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับอยู่ยอดสุดเนี่ย มี พระคันธกุฎีอยู่ แล้วก็มีกุฏิพระอานนท์อยู่จากด้านหน้า อาตมานี่อาตมาคิดว่าอาตมาเป็นคนแรก ที่ได้ไปพบพระหัตถ์ ด้าน ด้านซ้าย พระหัตถ์ด้านซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าติดแผ่นหิน อาตมาก็ไม่บอกใครจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ไปเที่ยวครั้งก็ไปดู ก็ ไม่มีใครเอาทองคำไปปิดเพราะไม่มีคนรู้ แต่อาตมารู้ว่านี่คือพระหัตถ์ตอนที่พระพุทธองค์ จะทรง พระดำเนินลงข้างล่าง รอยมือพระหัตถ์ของพระเจ้าติดอยู่ในหินเลยโยม แล้วพระองค์ใช้ยันแล้วก็ค่อยๆเดินลงลอดรูหินลง ไปข้างล่าง ซึ่งตอนนี้ที่เราไปขึ้นไปใหม่เนี่ย ที่เราขึ้นกันไปทุกวันที่ โยมขึ้นไปกันเนี่ยมันเป็นทางเจาะ เจาะเขาทำใหม่เดินขึ้นอย่างสะดวกแต่สมัยก่อนนี่เป็นทางลอด ลอดหิน ซึ่ง คิชฌกูฏนี่แหละ มีที่ข้อหนึ่งเขาเรียกว่าเหวทิ้งโจร หมายถึงว่า มันจะเป็นที่สูง ถ้าโจรเนี่ย ถูกผลักลงเนี่ย ก็จะตกลงไปใน เหวข้างล่าง เขาเลยเรียกว่าเหวทิ้งโจร ถ้าจะว่าไปเขาคิชฌกูฏเนี่ยเหมือนเป็นดินแดน กึ่งๆระหว่าง สถานที่ดีบริสุทธิ์และสถานที่เป็นเหมือน ขุมนรกเหมือนกัน วันหนึ่งพระปิณโฑภารทวาชะกับพระโมคคัลลานะเถระเจ้าลงบิณฑบาต เห็นกระดูกลอยขึ้นไปบนฟ้า กระดูกลอยขึ้นไปบนฟ้าเป็นโครงกระดูกนี่แหละ แล้วก็สักครู่หนึ่งลมพัดมาก็พัดเอากระดูกที่เป็นโครงร่างกระดูกนะ แตกกระจัดกระจายปลิวหายไปคนละชิ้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 น กลับจากบิณฑบาตพระโมคคัลลาพระปิณโฑภารทวาชะ ได้เข้าไปทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็เธอรู้แล้วเราถามตถาคตทำไม พุทธเจ้าท่านว่าอย่างนี้คือ พระโมคคัลลาพระพระปิณโฑลภารทวาชะท่านเป็นพระอรหันต์ท่านก็รู้แต่ที่พระโมคคัลลานะมาถามก็เพื่อความแน่ใจพุทธเจ้าเลยแสดงธรรมว่า กรรมของสัตว์ คนที่ได้ฆ่าวัว ในเมืองราชคฤห์ คนที่ได้ฆ่าวัวนี่แหละ เป็นคนที่ได้ใช้ชีวิตตลอดชีวิตฆ่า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  ฆ่าเขาเลยตาย เพราะเขาตายแล้วเขาไม่ได้ไปไปผุดไปเกิด ไอ้เปรตที่ ที่ไปเกิดเป็นโครงกระดูกเนี่ย โยมนึกถึงการฆ่า มันจะเฉือนใช่ไหมมันจะเฉือนเลาะเอาหนังออกก่อน เอาหนังออกก่อนแล้วเอาเนื้อ มันจะเฉือนเอาเนื้อออกไปขาย เอาเนื้อออกมากินมันก็เหลือแต่โครงกระดูกไง นั่นแหละ เปรตตัวนั้นคือคนที่เป็นคนฆ่าวัวฆ่าควายใน ในเมืองเมือง มคธหรือเมืองราชคฤห์ ตายไปก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิดก็วนเวียนอยู่ใน ที่เขาคิชฌกูฏเนี่ยเป็นเวลานมนานกาเล ไม่ได้ไปผุดไปเกิดก็เลยมาสำแดงกรรม ให้พระโมคคัลลานะพระปิณโฑลภารทวาชะได้เห็น ว่าวิบากกรรมเนี่ยมีจริงพระโมคคัลลาพระปิณโฑลภารทวาชะท่านก็เลยนำมาพูดให้บรรดามหาชนต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือกรรม กรรมที่มันทำสำเร็จไปแล้วเนี่ยมันแก้เนี่ยมันแก้ยากนะโยม แต่อย่างที่อาตมาว่าเนี่ย บางคนเนี่ย ฆ่าวัวฆ่าควายเนี่ยคิดว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงโลกเขาว่าอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ บอกเราเลยว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงโลก มันกลัวตายจะตายวัวควายเนี่ยเป็ดไก่ก็ช่างเถอะ สัตว์ทุกชนิดมันรักตัวกลัวตายแต่คนไปฆ่ามันเนี่ยอย่างคนเราเนี่ยบางทีคิดอยากจะกินเขาอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เขามีวิธีการขายแปลกๆกินแปลกๆเอาปลามาใส่ในตู้เอากุ้งมาใส่ในตู้เอาตะภาพน้ำมาใส่ในตู้อยากกินตัวไหนสั่งฆ่าเอาอย่างเงี้ย ญาติโยมลองคิดดูเถอะเวลาเขาเป็นๆอยู่เขาก็ไม่เดือดร้อนหรอก เขาอยู่ในตู้ถูกจับขังมันสู้มนุษย์ไม่ได้ แต่มนุษย์เองเนี่ยไปชี้เอาตัวนี้เนี่ย กรรมที่เกิดจาก การฆ่าเนี่ยหนึ่ง โยมรู้ไว้สัตว์มีชีวิตสอง รู้เราเนี่ยเป็นผู้รู้ว่าสัตว์มีชีวิต สามคิดจะฆ่าตัวนี้เป็น เป็นมโนกรรมละ ลงมือทำการฆ่า นี่คือกายกรรมแล้วทุบเขา ฟันเขาตัดเขา อันนี้นี่คือการฆ่า สัตว์นั้นตายโดยการฆ่านั้นอันนี้กรรมห้าอย่าง สำเร็จประโยชน์แล้ว สัตว์มีชีวิตรู้ว่าสัตว์มีชีวิตยังไม่เป็นบาปแต่คิดจะฆ่าเป็นมโนกรรมลงมือทำการฆ่าเป็นกายกรรม สัตว์นั้นตายโดยการฆ่านั้นเป็นปาณาติบาต เนี่ยคือสิ่งที่พุทธเจ้าท่านสอนให้พวกเราเว้นจากกรรมที่ฆ่า เรารู้นี่ว่าเราทำอะไรไว้ บางคนเนี่ยได้ทำกรรมที่หนักหนาสาหัส ผลวิบากกรรมกลับมาตอบสนอง